สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาชมดอกลาเวนเดอร์แห้งค่ะ อันนี้ก็คือเป็นดอกลาเวนเดอร์แห้ง เอ่อของเราที่ปลูกไว้ในสวน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของปีที่แล้ว พอเขาออกดอกประมาณนี้ เราก็จะตัด ตัดออกมาแล้วก็มัดเป็นมัดๆแบบนี้ แล้วก็เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นาน แล้วอันนี้ก็จะเป็นอันที่เรารูดออกมาแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันที่เรา ใส่ถุงหอมเอาไว้ใส่ตามตู้เสื้อผ้าหรือว่ารถยนต์ ทำให้ตู้เสื้อผ้าเรานั้นไม่มีกลิ่นอับ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถทำ เอ่อดอกลาเวนเดอร์สามารถเอามาทำเป็นชาดื่มได้ ซึ่งประโยชน์ของชาลาเวนเดอร์นั้นมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลมได้เป็นอย่างดี ช่วยให้รู้สึกสบายผ่อนคลาย นอนหลับได้ง่ายขึ้น สามารถดื่มช่วงก่อนนอนประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมง ก็จะช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ เอ่อ ก็คือช่วยให้เราหลับสบายนั่นเอง ช่วยบำรุงสมอง สำหรับนักศึกษาหรือว่าคนวัยทำงานที่ต้องใช้สมองเยอะๆ ก็การดื่มชาเป็นประจำก็จะช่วยให้ความทรงจำดีขึ้น ช่วยบรรเทาอาการหวัดแล้วก็ปรับอุณหภูมิในร่างกายให้ลดลง ถ้าเกิดว่าเรามีไข้หรือไม่สบายเงี้ย เราสามารถดื่มชา เอ่อ ลาเวนเดอร์ร้อนๆ ก็จะช่วยให้อุณหภูมิในร่างกายนั้น เอ่อ ความร้อนในร่างกายนั้นลดลง ลดความเครียด ทำให้เราหลับสบาย ลดกรดในกระเพาะอาหาร ฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ แล้วก็ยังลดการนอนกรนได้ด้วย ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพามาดูวิธีการชงชาลาเวนเดอร์นะคะว่า เออ จะชงประมาณไหน วิธีการชง เราก็จะใส่ ชาลาเวนเดอร์ลงไปสองช้อนชา เสร็จแล้ว เราก็จะใส่น้ำร้อนลงไป สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คนให้ชาจม จากนั้นเราก็จะปิดฝาเอาไว้ประมาณ ห้าถึงแปด นาทีค่ะ อันนี้จะใส่แบบ อันนี้จะเป็นแบบ ก็ใส่ไปสองช้อน สองช้อน สองช้อนชาต่อน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อันนี้เราจะใส่ไปสี่นะคะ อุ้ย นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำลงไป จะใส่น้ำลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วเราก็จะนำมาต้ม ต้มประมาณ สิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะ ก็ทิ้งให้เดือดประมาณ สิบ นาทีนะคะ ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ การ เอ่อ เอาไว้ใต้ลิ้น เนี่ย ชาแบบเนี้ย ที่ แต่ว่าจะต้องเป็นชาลา ลาเวนเดอร์ที่บดละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็เอาไปวางไว้ใต้ลิ้น แล้วก็อมทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที จากนั้นก็บ้วนปากออก สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นชาที่เราซื้อมาสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีขายเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ปลูกต้นลาเวนเดอร์ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทั่วไปเลย นี่ก็คือชาที่เขาจะนำมาขาย แล้วก็จะมีวิธีการบอก เอ้ย วิธีการชงเรียบร้อยข้างกล่องแบบนี้ แล้วก็จะมีสรรพคุณว่าชาลาเวนเดอร์ช่วยอะไรบ้าง ก็จะเขียนไว้ตรงนี้ แล้วก็วิธีการ วิธีการชง วิธีการดื่มที่ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในกันนะคะ นี่ ข้างในก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นดอกลาเวนเดอร์เหมือนกันค่ะ จะซื้อมาหรือว่าปลูกเองก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ชาของเราก็ต้มได้ครบ สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาแล้วก็สีสันก็จะประมาณนี้ เราสามารถเติม น้ำผึ้งลงไปนิดหน่อยก็ได้ ถ้าคนที่ชอบให้มีรสหวาน นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันที่ เอ่อ เอ่อ ใส่น้ำร้อนลงไปเลยประมาณ แปด นาที จะสังเกตได้ว่า จะสังเกตได้ว่าแบบที่เราต้มสีจะเข้มกว่า ก็คือ เอ่อ ชาจะออกมาเยอะกว่า ชาจะออกมาเยอะกว่าแบบที่เราแช่เฉยๆ นี่ค่ะ ถ้าใครที่ชอบความเข้มข้นก็แนะนำให้ต้มค่ะ อันนี้ก็ ประมาณนี้ วันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ชาจากดอกลาเวนเดอร์ ชาดีๆเพื่อสุขภาพของเราค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ